สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ที่วัดนะคะ นี่ยังอยู่ที่บริเวณวัดนะคะเมื่อคืนเราลงไปนอนที่บ้านพ่อเหี่ยวเนาะแล้วก็เช้ามาเราก็ขึ้นมา อาบน้ำนะคะซักผ้าตากผ้านะคะเดี๋ยวเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะลงไปที่บ้านพ่อเหี่ยวนะคะเพื่อที่จะออกค้นหา ตาบุญนะคะ ก็เช้าวันนี้นะคะ ได้ยินข่าวมานะคะก็ เป็นการสูญเสียเนาะพี่ต้นนะบ่าวต้นสตูดิโอนะคะก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ ก็ที่ผ่านมาพี่ต้นนะก็เป็นคนดีคนหนึ่ง นะคะให้คำปรึกษาที่ดี นะ ก็ ถึงเรานะคะก็ เราก็รู้จักกันมานานเนาะให้คำแนะนำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะสำหรับพี่ต้นเนาะแนะนำทั้งน้องมาต่อยแนะนำทั้งพวกเราด้วยนะคะพี่ต้นเป็นคนคุยสนุกนะสนุกสนานร่าเริงเนาะก็สุดท้ายนะตื่นเช้ามานะดู YouTube นะรู้ข่าวว่า พี่ต้นได้เสียชีวิตแล้วนะคะก็ขอให้พี่ต้นเนาะ บ่าวต้นสตูดิโอนะคะไปสู่ภพภูมิภพภูมิที่ดี นะคะไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ นะ ไม่เจ็บไม่ไข้อีกแล้วนะคะไม่เจ็บไม่ปวดอีกแล้วเนาะ ก็ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ กับการจากไปครั้งนี้นะขอแสดงความเสียใจกับญาติญาตินะคะพ่อแม่พี่น้อง นะของพี่ต้นด้วย ใครจะรู้นะคะว่าชีวิตเรานะ จะเป็นแบบไหน ชีวิตคนเรานะคะก็มี เมื่อวาน นะ แล้วก็วันนี้นะพรุ่งนี้ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ก็ทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุด นะแล้วก็ เป็น บุคคลที่น่ารักของใครๆนะคะ ไม่สร้างเวรสร้างกรรมเนาะ ทำบุญนะ สะสมบุญไปเรื่อยๆนะคะ หลายคนหลายท่านนะคะก็ พูดยังไงดี ชีวิตนะมีเกิดก็ต้องมีดับนะคะเรารู้แต่วันเกิดเราจะไม่รู้วันตายนะไม่มีใครที่ไหนนะคะรู้วันตายเนาะ ก็ เราก็มาอยู่ที่นี่นะคะหลายวันแล้วนะห้าหกวันแล้วนะอยู่ที่บ้าน บ้าน ของพ่อเหี่ยวนะแล้วก็มานอนพักนะคะที่วัดเนาะก็กราบขอบพระคุณนะคะ พระคุณเจ้านะคะ เจ้าอาวาสเนาะ หลวงพ่อนะคะ ที่เมตตานะคะที่พักเราเนาะ เมื่อคืนนะพี่อ๋อกลับบ้านนะคะก็ เป็นรู้สึกวงเวงนะคะ มันเงียบนะคะเพราะว่ามีแต่สองคนเราเนาะ ก็เลยลงไปที่บ้านพ่อเหี่ยวนะคะ ก็ ไปกันพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลงไปบ้านพ่อเหี่ยวกันนะ จากบ้านพ่อเหี่ยวนะมาวัดก็ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรนี่แหละเนาะ อ่ะพ่อ
อืม
ตื่นเช้ามาได้ยินข่าวว่าพี่ต้นเสียชีวิต
อืม ก็
ก็
เนาะ แต่ละคนก็นี่นะ เอฟ ซี ต้องทำใจนะพี่น้องชีวิตเนาะไม่เที่ยงธรรม
ชีวิตไม่เที่ยงเนาะ
นะครับ
มีเกิด
มีเกิด
ก็มีตาย
ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจเนาะการจากไปของบ่าวต้น
สตูดิโอ
สตูดิโอนะฮะคนที่ เคย นะรู้จักกัน
คนที่รู้จักกันไม่ใช่เคยแต่คนที่รู้จักกันเราก็อยู่
นะ คนที่ อืมคนที่รู้จักกันคนที่กินข้าวอืมคนที่พูดคุยกัน
กินข้าวกินน้ำด้วยกัน
ให้ความอืม
สนุกสนานเฮฮา
ให้ความรู้ซึ่งกันและกัน
เรื่องแนะนำเรื่อง YouTube นะ
ใช่
เดี๋ยวเข้าไปขั้นโฆษณาแบบนี้แบบนี้นะมันก็จะเพิ่มรายได้ให้เราแบบนี้นะแม่มาต่อยนะนะน้องมาต่อยนะ
เพราะว่า ถ้า เอฟ ซี จำได้เนาะ อยู่กกอกนี่ ร้านผมเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของ YouTube นะทุกคนต้องไปนั่งอยู่ตรงนั้นตลอดนะฮะตอนค่ำ
ส่วนรวม
แล้วก็ตอนเช้า จะไปนั่งดื่มกาแฟกัน ซื้อของกันตรงนั้นตลอด เนาะด้วย น่าจะโรครุมเร้านะของบ่าวต้น ก็แสดงความเสียใจนะครับ
อย่างสุดซึ้ง
ใช่
แสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องเนาะ เราก็ไม่ทราบสาเหตุนะคะ
อืม ใช่
ว่าด้วยด้วยประการใดเนาะ
เพราะว่า เปิดขึ้นมานะเปิดเข้า YouTube ก็หรอก เปิดขึ้นมานะเปิดเข้าไปใน YouTube เราเห็นแต่
ไอพี
บ่าวต้นบ่าวต้น บ่าวต้นเสียชีวิต เฮ้ยนะ ครับ
โอ้สองตัวสามตัว
หลอก
สี่ตัว
เต็มไปหมดเลย
อู้ห้า กระรอกนะพี่น้องกระรอกกระรอกขาวนะ
รอบหลอด
เยอะแยะเลย
วันนี้ก็ เช่นเคยนะครับพี่น้อง
ปฏิบัติการ
ปฏิบัติการการค้นหา คุณตาบุญ วันที่สิบเอ็ดนะครับผม อ่าเมื่อคืนนี้ก็ นอนอยู่พาแม่มาต่อยนอนอยู่ที่รถนะครับนะ
มันวังเวงยังไงไม่รู้เนาะ
อืม
มันวังเวงเหรอ
มองเห็นยังไง
มันมันมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อ่ะวัดมันกว้างนะพี่น้องมันมีแค่เราสองคนนะอาบน้ำเสร็จก็เลยชั่งใจดู
อ๋อ <laughs>
พ่อพ่อแม่นอนไม่ได้หรอก ใช่ไหม
อืม
พ่อบอกนอนเถอะไม่ไม่ไม่ถ้านอนน่าจะกลับอย่างเดียวนะ มันวังเวงมันกว้างขวางนะพี่น้องนะแล้วก็มีแค่เราสองคนนะ แล้วก็พระอาจารย์เนาะหลวงพ่อก็ไม่รู้แกนอนอยู่ตรงไหนกุฏไหนเนาะพ่อเนาะ
อืม
ก็เลยถ้าเจ้าไม่พาค่อยลงไปนอนบ้านพ่อเหี่ยวเนาะค่อยกลับแล้วเด้อให้เจ้าอยู่แล้วค่อยจะกลับรถโดยสารก็ได้
คน บอกคือเนาะ
มันคือได้พี่น้องเอ้ย
ก็ ล่าสุดเนาะ ที่ผมพูดเมื่อคืนนะครับ ลุงเหี่ยวก็ ไปตั้งแต่เช้าตู่แล้วนะ เอฟ ซี
ไปหรือยังก็ไม่รู้เลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาปิดท้ายคลิปหน่อย
อ่ะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับการจากไปของบ่าวต้นสตูดิโอนะครับแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดี เนาะ
เกิดชาติหน้าฉันใดเนาะก็โรคภัยที่มีนะคะ
ไม่ต้องคิดอืม อย่าไปด้วย
อย่าเอามาด้วยนะ
ทิ้งไว้ในบนโลกนี้
ว่าทิ้งไว้บนโลกโน้นนะคะเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไปเป็นเทวดาบนสวรรค์ก็แล้วกันเนาะ
ใช่
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าโอ้เด็กไปโรงเรียนสวัสดีค่ะ